แค่ first blood เป็นดอก <laughs> โอ้ตีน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 เยอะเกินเยอะเกินยันแม่ แช่ตัวนี้ก่อน <laughs> โดดมาใช้ skill ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่งแหลก สัตว์ ไม่ได้ assist ด้วย ดอก เอาวะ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 อุ้ยเจ็บ อ้าว เดินไปไกลจังวะไม่ฟาร์มรถเหรอลูกไม่ฟาร์มก็ไม่ฟาร์มไปก็ได้ พอนู้นเขาจะวิ่งไปฟาร์มพอเราจะวิ่งไป roam โด โอ้โห มาดิอุ้ยมาดิอ้าวฮัลโหล <laughs> What the fuck are you doing bitch โอ้โห ทำไม อ้าวฮัลโหล มึงแฟดเข้ามาล็อกแล้วมันก็ <laughs> เป็นเช้า เออ เอาสิลูกรออะไรล่ะ เป็นศพมันอ้าว อันตีดิอันตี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 โอ้ อ้าว <laughs> เอาวะเอาวะสินช้างเขาโดดเข้าไปแล้ววะโอ้โอ้ โอ้อ้าวโห เอาชิบหายแล้วชิบหายแล้ว หนีไปลูกเรียบร้อยเป็นศพ โอ้โห แล้วมึงโดนได้แน่ๆโดนได้แน่ๆเปิดด้วยเลยโอ้โหเรียบร้อย กดไม่ทัน ตัวมึงทำมาจากอะไรกระดาษอะไรเฮียบางชิบหายอ้าวเรียบร้อยเป็นศพ โอ้โห กูนี่อึ้งเลยสัตว์ เอาวะเอาวะเขาอันติมาแล้ววะเขามาแฟดล็อกแล้วก็มึง combo อะไรของมึง ใครสั่งใครสอนให้มึงล็อกแล้ว Q ไอ้เหี้ยมึงล็อก EQ ดิไอ้สัตว์ damage จะมีเหี้ยอะไรล่ะ มันไม่เข้าอ่ะ เข้าอย่างกัน เป็นศพจ้าบ๊ายบาย โอ้ เขาจะบวกว่าเขาพุ่งใส่แล้วว่ะอ้าวเป็นศพเลยอ้าวรับ <laughs> ไอ้นั่นแฟดแล้วไอ้นี่รับแทน โอ้โห เอาไอ้เหี้ย ปึก <laughs> โอ้ รอดได้ไงวะเดี๋ยวถอยก่อน ต้องกลัวลูกต้องกลัวแล้วลูกต้องกลัวแล้ว <laughs> โอ้โหตัวระเบิดไอ้สัตว์ เป็นศพ บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย อ้าวรอด <laughs> รอดเฉย โอ้ย เขามาแล้วเขามาแล้วสโล เอ้ยฮิว ฮิวโอ้ เอ้ยรอเดียวกู เอาต่อลูก เอาว้าบว่ะว้าบว่ะ เรียบร้อยเป็นศพจีจีว่ะ เอ๊ะเดี๋ยว S ลบ S ลบ